ประเทศไทยเราประกาศเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปีคศ 2050 นะครับ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีคศ 2065 ดังนั้นเพื่อจะบรรลุเป้าหมายนี้เนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นอกจากที่เขาจะไปกระตุ้นการอนุรักษ์พลังงานในภาคครัวเรือนแล้ว เขายังต้องส่งเสริมภาคการก่อสร้างอาคารและก็โรงงานให้มาร่วมประหยัดการใช้พลังงาน และเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้น เขาก็เลยไปร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมจัดงานแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจด้านพลังงาน และแสงสว่างอัจฉริยะ โดยคาดหวังว่าจะเป็นเวทีสำคัญสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีเพื่อประหยัดพลังงานครับ งานแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจด้านพลังงานและแสงสว่างอัจฉริยะ หรืองาน LED Expo Thailand and SMARTECH ASEAN 2022 คาดว่าจะมีผู้ร่วมแสดงสินค้าและบริการกว่า 150 แบรนด์ชั้นนำเลยนะครับ แล้วเขาจะจัดงานนี้เนี่ยควบคู่ไปกับงานแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจเพื่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีก่อสร้างอาคาร ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนก็คือ BCT Expo 2022 ด้วย จะนำเสนอเทคโนโลยีระบบเครื่องจักร อุปกรณ์สำหรับอาคารและการก่อสร้าง จากผู้ประกอบการชั้นนำกว่า 100 แบรนด์ ภายใต้ธีมงานคุณพร้อมหรือยังกับการก้าวสู่ยุคดิจิทัลของอุตสาหกรรมอาคารและการก่อสร้าง ซึ่งสองงานนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการพบปะแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีล่าสุดแล้ว ก็จะเชื่อมต่อระหว่างอุตสาหกรรมการก่อสร้างและพลังงาน ให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วย ทางด้านนายสมศักย์ ปรางทอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารด้านการใช้ไฟฟ้าและกิจกรรมเพื่อสังคม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ย้ำนะครับว่าความมั่นคงทางไฟฟ้าเนี่ยนอกจากจำเป็นต่อการขยายตัวของเมืองแล้ว ยังสำคัญต่อภาคอุตสาหกรรมด้วยนะครับ และเพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน ก็ต้องส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าให้คุ้มที่สุดตามเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 แล้วก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ในปี 2065 ก็จะมีทั้งเรื่องอุปกรณ์ผ่านฉลากเบอร์ 5 ที่สามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้ถึง 34,000 ล้านหน่วย แล้วก็อาคารหรือว่าโรงงานที่จะต้องตรวจระบบไฟฟ้า รวมถึงต้องให้ความสำคัญตั้งแต่ตอนก่อสร้างอาคารเลย ต้องทำให้ระบายอากาศได้ดีเพื่อลดการใช้พลังงาน งานนี้จะจัดระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีครับ